สัมพุทธัสสะ
ครับกลับมาอีก
นะ โม
คลิปหนึ่งนะครับเนาะ
ตัสสะ ภะคะวะโต
อีกเริ่มเลย
อะระหะโต สัมมา
วันนี้ก
สัมพุทธัสสะ
็ มาที่วัดภูดินสอ
คัจฉามิ
เป็นวัด
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ที่ อยู่ในป่าเป็นวัดป่าภูดินสอ นะครับ
ธัมมังสร
ตอนนี้ก
ณังคัจฉามิ
็ ญาติโยมก็มากันรวมตัวกันทำบุญอยู่ที่วัด
สังสรณังคัจฉามิ
ภูดินสอ มากันเยอะเลยนะครับ
พุทธังสรณัง
เป็นวัดที่สงบมากเลยทีเดียว
พุทธังสรณัง
วัดนี้ตั้งอยู่ที่บ้านกันทอม ตำบลกันทอม อำเภอขุนหาญ
ทุติ
จังหวัดศรีสะเกษ
สรณังคัจฉามิ
เป็นวัดที่สงบสุขอีกวัดหนึ่งครับ ห่างจากตัวอำเภอก็หลายกิโลก็ประมาณ 14-15 กิโล ห่างจากหมู่บ้านกันทอมก็ 4 กิโลเมตรนะครับ อยู่ติดกับน้ำตกซำไซ
ตติยัมปิธัมมังสรณัง
เป็นวัดที่ตั้งมานานแล้วหลายปีแล้วนะครับ ตอนนี้มีบุญทำบุญอยู่ที่วัด
ตติยัมปิสังฆังสร
กัน เป็นวัดที่เป็นวัด พระธรรมยุทธ์หรืออะไรนี่แหละครับ มาตั้งอยู่ที่นี่เป็นวัดป่าติดชายแดนไทยกัมพูชา ตอนนี้ก็โรงทานก็เยอะ มีโรงทานมาวันนี้
อาทินนา
หลายเจ้าหลายที่หลายพ่อค้าแม่ค้าก็ต่างกันหลั่งไหลเอาโรงทานมา ช่วยทางวัดนะครับ มีพระ มาวันนี้ก็หลายรูปเหมือนกัน ก็ได้ข่าวว่าก็ประมาณ100 กว่า เกือบ200แหละครับ ประมาณนั้นเนาะ เท่าที่มองเห็นอยู่ ก็เยอะพอสมควร เป็นวัดที่ พระ และชาวบ้าน ศรัทธา มากเลยทีเดียว เป็นวัดที่สงบสุขอีกวัดหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ ในป่าภูดินสอ ติดชายแดนไทยเขมร วันนี้ก็มาทำบุญ เป็นวัดที่เขาจะทำ สวดถอนนะครับ เป็นวันเริ่มตั้งแต่วันที่ 21 22 มิถุนา ทำพิธีสวดถอน อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
วันนี้โรงทานอันนี้ก็ ปลาต้องโก นะครับ โรงทานอิ่มบุญป่าวัดป่าภูดินสอ
มากเลยเนาะ
อันนี้ก็ลองกล่อง มีลองกล่องพ่อค้าแม่ค้าเอาลองกล่องมา
มันงอมว่านี่ทรงงอมเนี่ยนี่เนาะ
ช่วย ทางวัดเป็นโรงทาน ใครอยากจะกินอะไรก็ หาเอานะครับ เดินหาเดินจับ เดินแจกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยว ผัดหมี่ก็มี เยอะแยะครับอยากกินอะไรก็หากินได้เลย ใครสนใจอันไหนก็หยิบเอาได้เลยนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวอ่ะก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุด ในอำเภอขุนหาญ วันนี้ก็มา ช่วยทางวัดนะครับเพราะว่าญาติโยมมาเยอะเหลือเกินต่างจังหวัดก็มา หลายจังหวัดเลยทีเดียว
ที่มันออก
นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น แกงเส้นนะครับแกงเส้น วัดป่าดงเย็นจังหวัดเลยมาแหมมากันทั้งจังหวัดเลยนะครับก็มา
มาจากจังหวัดเลยคุณว่านี่
วันนี้ นี่แกงเส้น ที่นี่ไม่เคยมีนะครับในจังหวัดศรีสะเกษหากินยาก
โอ้เอราวัณ เอราวัณ ไปเรื่อยอยู่ผมก็ได้
นอกจากจังหวัดหนองบัวลำพูอุดรจังหวัดเลยนี่มีกินนะครับ
ผมก็อยู่หน้ากลางเลย
แกงเส้น ที่อร่อยที่สุดตั้งแต่สมัยเด็กๆผมเคยกิน พอมาอยู่ศรีสะเกษก็ไม่มีนะครับ หากินยาก
โอ้แกงเส้น
เป็นแกงเส้นสูตรโบราณตั้งแต่สมัย
หัวกระป๋อนี่ละบานแกงเส้น
เก่าแก่นู้นนะครับหากินยากมากเลยครับโอ้อร่อยมากครับอร่อยอร่อย
เคยกินแต่น้อยๆ
แกงเส้นนี้
มีแต่อยู่วัดเลยครับผมก็อยู่หน้ากลางนั่นแหละ
ผมเพิ่งกินเมื่อกี้ที่ผมก็กินไปแล้วหมดไปแล้วสอง เดี๋ยวจะกลับมากินอีกนะครับอร่อยมากเลยมาจากจังหวัดเลย
เออ ทอดดีทอดเจียว บ้านแห้ว
ป้าแอว
โกหันบ่
โกฮับ ครับอันนี้ก็เป็นป้าแอวโกฮับโรงทาน
โกฮับบ่
ก็มา
ป้าแห้วโกฮับ ไอ้กล้องแค่นี้
อยากกินอะไรก็กินอันนี้ก็ของป้าแจ่ม
ไอ้ยะ
นะครับ นี่ของป้าแจ่มยังไม่เปิดแจกนะครับ เป็นพวกน้ำดื่มเครื่องดื่ม อันนี้ก็ข้าวเหนียว เนื้อทอด วัดป่าร่มเย็น
ข้าวเหนียวปลารวมใจ
ร่มใจรวมใจวัดป่ารวมใจขออภัยครับ มานะครับ มาวันนี้มากันเยอะแยะเลย เป็นโรงทาน ของแจกมากมาย อยากได้อะไรก็มาครับ โรงทานครับ ฟรีครับ ฟรีทุกอย่าง
ท่านก็ได้รับ
อันนี้น่าจะเป็นตัว
สมบูรณ์ถูกต้อง
ข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวทุเรียน
พระธรรมวินัยของคณะสงฆ์
โอ้โห น่ากินมากเลยทีเดียวครับ
ถือว่าวัดนี้ก็ สมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
ข้าวเหนียวทุเรียน
ญาติโยมที่ได้มาร่วมกันวันนี้ก็เห็น
รู้สึกว่าหวานมากเลยทีเดียว ผมกินไปแล้ว
ว่าได้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นอานิสงส์ร่วมกัน
2-3 ช้อน ไม่กล้ากินเยอะเพราะเป็นโรคเบาหวาน
ญาติโยมเป็นผู้สนับสนุนส่งเสริมพระพุทธศาสนา
มีข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวทุเรียนครับ
ดูแล วัดวาอาราม
อร่อยมากขอบคุณมากนะครับ
อุปถัมภ์พระสงฆ์ ให้อยู่
พ่อค้าแม่ค้ามาวันนี้มาเยอะแยะเลย
ดี มีสุข ความสุขความเจริญปราศจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายใดๆทั้งหลายทั้งปวง
ขอบคุณทุกๆคนนะครับ
มือกล่องนี่อยู่หนองบัวเฮ็ดแกงเส้นสาวเล่น
จงได้มา พระ พุทธศาสนา
กลับมาที
หากิน่ยากเลยแถวนี้บ่มีเลยละ
แกงเส้นเหมือนเดิมนะครับ
มีผู้ใดเฮ็ดแกงเส้นกับหยังครับมีกะทินั่นน่ะ
จากจังหวัดเลย
ครับ
อร่อยครับ อร่อย
ใส่พริกกับ
ขอบคุณมากที่มาไกลนะครับ มาถึงที่นี่เลยทีเดียว
ก๋วยเตี๋ยวน่ะ
พ่อค้าแม่ค้าศรัทธาวัดนี้หลาย อำเภอหลายจังหวัดนะครับ จะมาที่นี่กันนะครับ ไม่ใช่มีเฉพาะในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
เออ
คนต่างจังหวัดและพ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัดก็มาด้วย เท่าที่ที่เห็นมาไกลที่สุดก็คือจังหวัดเลยนี่แหละครับ มาไกลมากเลยทีเดียว สถานที่สงบมากเลยนะครับ เงียบเหงา ตรงนี้ เพราะว่าอยู่ในป่าติดชายแดนไทยเขมร
อีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นวัดป่าภูดินสอ นะครับ
อะระหังสัม
ขอบคุณมากครับผม วันนี้ก็อะไร ก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยว เนื้อตุ๋นเนื้อไก่ อยากกินอะไรก็หยิบ กินได้นะครับฟรีทุกอย่างนะครับ อาหารการกินวันนี้ลงทานมาเยอะแยะเลยทีเดียว ชอบอันไหนก็หยิบเอาได้ครับ
ปฏิปันโนภะคะวะโต
น่าทานรับประทานโอ้อร่อยมากครับ ลองกินดูนะครับ เป็นโรงทานวันนี้มาช่วยทางวัด ป่าภูดินสอ ลงก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวนู่น
เชิญเจ้าหน้าที่ประจำนะครับ
ญาติโยมผู้ศรัทธาวัดป่าภูดินสอก็มาเยอะแยะกันเลยวันนี้ ตักบาตรนะครับเป็นตักบาตรเวลาก็ประมาณ
พวกเราบางส่วนก็ขยับถอยก่อนก็ได้นะครับผมครับ
7 โมงนะครับเดี๋ยวก็จะมีการเริ่มตักบาตรกัน พระเยอะแยะเลยครับมาต่างจังหวัด
คณะสงฆ์อีกส่วนหนึ่งจะออกตักอาหารด้านนอกนะครับ
ตอนนี้ กำลังจัด
เนื่องจากวันนี้
ข้าวของอาหาร
เราเป็นบุญใหญ่
นะครับ
คณะสงฆ์หมู่ใหญ่มาร่วมบุญกันนะครับ
สำหรับพระที่จะ เดิน นะครับบิณฑบาต
เพื่อความสะดวกนะครับ
ญาติโยม
เนื่องจากก็จัด
ตอนนี้ก็
ภัตตาหารไว้เป็นสองที่นะครับ
พระ เขาเริ่มแล้วนะครับ
และอีกส่วนหนึ่งคณะสงฆ์จะไปตักอาหาร
ตอนนี้พระก็ออกมาเพื่อจะรับ
ท่านจะพบพี่น้องนะครับผม
อาหาร นะครับไปสันนะครับได้เวลาแล้ว
ขออนุญาต ในวันนี้บุญใหญ่ของเราก็คือว่า
ขออภัยเมื่อกี้นี้บอกว่า ใส่บาตรเพราะว่าใส่บาตรเสร็จไปแล้วนะครับใส่บาตรเสร็จไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือ ท่านพระ ที่จะได้มาเอา หยิบเอาอาหารไปสันนะครับตอน เช้า ตอนนี้ก็เริ่มพิธีกันแล้วนะครับเริ่ม หยิบเอาอาหาร เป็นพระ ธรรมยุต ที่เรียกกันนะ สันอาหารมื้อเดียว
ทำงานเป็นแบบอย่างกับท่านนายอำเภอขุนหา รท่านนำพาหัวหน้าส่วนราชการลูกส่วนทำงานเป็นแบบอย่างอย่างดียิ่ง ท่านเป็นนายอำเภอคนที่ 29 ของอำเภอขุนหาญนะคะตั้งแต่ตั้งอำเภอขุนหาญมา ท่านเดินทางมารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2567 นี่เอง
ตอนนี้ก็ทยอย จับหยิบเอาอาหารนะครับ ใส่รวมกันใน บาตรนะครับ ในบาตร ของพระ ที่เอามาใส่อาหารแล้วก็ใส่รวมแล้วก็สัน
ความเป็นเพชรคณานุกะอันประเสริฐของท่านด้วยนะคะในโอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านสุกิจเหลืองสกุลพายในอำเภอขุนหาญได้พบปะกับพี่น้องประชาชนตำบลแก่งคลองและพี่น้อง
ตอนนี้ก็เริ่มทำ ทยอย กันนะครับพระจัด
มาจากทั่ว
อาหารกัน
ประเทศจริงๆกราบเรียนเชิญค่ะท่านนายอำเภอค่ะ
เพื่อที่จะไปทานไปสันกัน
ขออนุญาต
ขอบคุณ ทุกๆคนพ่อค้าแม่ค้าที่มาวันนี้
กราบอาราธนาพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างทุกรูปนะครับ
นะครับมาทางใกล้ทางไกลก็มานะครับ
นำโดยท่าน พันเอก
เยอะแยะเลยทีเดียว
ชยุทธชื่นใจชนกผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแก่งคลองนะครับ ท่าน ราชการ นะครับท่านดร.เพ็ญศรีสาธิบุตรนะครับในฐานะ
ส่วนตัวผมเองก็ไม่ค่อยได้ขึ้นมาเท่าไหร่เพราะว่าไม่มีเวลา
ในการ สภาวัฒนธรรมอำเภอขุนหาญ
วันนี้ก็ถือโอกาสมาถ่ายคลิปให้
นะครับ แล้วก็ แขกผู้มีเกียรติและที่สำคัญคือ
พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกัน
พุทธศาสนิกชนนะครับ ที่
ขอบคุณมากที่รับชมวิดีโอนี้นะครับ
มีใจไวธรรมนะครับมาจาก
เป็นวิดีโอที
ไม่เป็นไรครั่บมาจากทั่วสารทิศนะครับตามที่ท่านดร.
ถ่ายทำกัน นะครับ เป็นยังเป็นช่องของตัวเองที่ยังไม่ได้เติบโตอะไรนะครับผู้ติดตามก็ยังน้อยอยู่นะครับเพิ่งจะเปิดช่อง
เพ็ญศรีสาริบุตรได้เรียนนะครับว่า พวกเรามาเนี่ย มาด้วยจิตใจที่มุ่งมั่น ที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ยังไงก็ขอสนับสนุนและ
ผมก็เคยไป ปรารภแล้วก็พูดในทุก
กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
การอำเภอนะครับว่า
ขอบคุณมากสำหรับผู้ที่รับชม
ประเทศไทยเป็นทวีปนะครับเอเชียอเมริกา แต่ทำไมมาเจริญงอกงาม
กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ
ไพบูลย์
อันนี้ก
ในดินแดน็สุวรรณภูมิ
น่าจะ
แผ่นดินแห่งแผ่นดินทอง
เป็น
ก็คือประเทศไทยงอกงามไพบูลย์
แกงเส้นนะครับ แกงเส้นมาจากจังหวัดเลยถ้าจำไม่ผิด
การที่คนไทยเรานะครับ นับถือพระพุทธศาสนา
อันนี้ตักมาให้พระ
ซึ่งเป็นศาสนาที่
ท่านได้เอาไปสันกันนะครับ
มีเหตุมีผล นะ ถ้าเป็นสมัยใหม่ก็เป็นหลักวิทยาศาสตร์ นะ
อาหารเยอะแยะเต็มโต๊ะไปหมดเลยนะครับ
ทำให้คนเราเนี่ย มีจิตใจไม่มีทัศนคติ
วันนี้มีเยอะแยะเลย
ในแง่ลบ
ผลหมอกละไม้ก็มี
นะ เริ่มต้นที่ตัวเราเราถือปฏิบัติเช่นทุกท่านที่มา ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ศรัทธา แล้วก็ทำเพื่อ ทำให้ตนเองเนี่ย ไม่เบียดเบียนแล้วก็ส่งผลต่อไม่เบียดเบียนต่อ ชุมชนและก็ประเทศและก็ที่สำคัญคือโลกของเรา มันก็จะก่อให้เกิด
เป็นวัดที่ค่อนข้างจะเงียบสงบนะครับไม่ค่อยจะม
ความสงบสุข นะครับ ถ้าเราคิดได้ช่วยกันตั้งแต่ต้นคือจากตัวเราเองที่ผมเรียนนะครับ
ี ผู้คน มา เยอะแยะในวันธรรมดานะครับแต่
สังคมก็จะไม่เกิดความวุ่นวาย
ถ้าเป็นวันทำบุญหรือมีบุญอะไรก็จะมี
ก็จะเกิดความสงบสุขความสามัคคี
ญาติโยมมาเยอะ
แต่ที่เกิดเหตุทุกวันนี้ก็เพราะว่า
ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยจะมีเสียงเท่าไหร่วันนี้
แต่ละ ไม่เท่ากัน
จริงๆแล้วก็จะ
เปรียบดังที่พระพุทธเจ้าพระองค์ท่าน
ถ่ายคลิปไปด้วยและบรรยายไปเพราะว่าจะเป็นการรบกวนนะครับเพราะว่าวัดนี้
นะครับเปรียบเลย บัวสี่เหล่านะ แต่ละคนก็มี
เงียบสงบ
แต่ละชั้น
ก็เลยใช้วิธี
นะที่ ก่อให้เกิด
เอามาบันทึกเสียง
ตัวตน
อีกต่างหากนะครับ
ของคนคนนั้นนะแล้วก็นำไปสู่
ก็ยังไงผิดพลาดยังไงก็อโทษขออภัย
นะครับถ้า สำเร็จนะครับ
นะครับ ที่พูดไปแล้วมันผิด
เราไม่จำเป็น นะครับเราถือเฉพาะศีลห้า
ก็ยังมี ติชมนะครับ
นะให้มันได้ หรือศีลแปด
ชมมา
นะครับ
ก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆในช่องของตัวเอง
ที่เราเพิ่มเข้ามา ที่เรามีความมุ่งมั่นแล้วย้อนกลับมานะครับ ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะพระหลวงรัชกาลที่ 9ที่พระองค์ท่านพระราชทานแนวทางต่างๆก็ถือว่าเป็นวิถี
ส่วนมากก็ไม่ค่อยจะมีเวลานะครับ ไม่มีเวลาได้ถ่ายคลิป
ที่ เป็น
ก็รู้สึกว่า
หลักหมุด
ห่างเหินไป
ให้คนไทยเราเนี่ย
หลายวัน
น้อมนำมาปฏิบัติเคียงคู่กับศีลธรรม
2-3 อาทิตย์ก็จะมีคลิปออกคลิปหนึ่งนะครับ
ทางหลักพระพุทธศาสนา
ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ดูและชม
มันเหมือนง่าย แต่ มันก็ยาก อยู่ที่คนเข้าใจ ที่เกิดประโยชน์กับตนเอง แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการเบียดเบียนผู้อื่น มันก็ไปสอดรับกับแนวทางของ หลักธรรมศาสนา
สถานที่ก็
อันนี้ก็
รู้สึกว่า
กราบขอบพระคุณนะครับ
เป็นสถานที่
พุทธศาสนิกชนทุกท่าน
ตรงนี้จะเป็นพระลานหิน
ที่มาจากทั่วสารทิศนะครับ
นะครับเป็นพระลานหิน
ในการที่เรามาร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ที่ตั้งวัด
ให้อยู่คู่กับประเทศไทยเรา
ไม่ ได้บุกรุกป่าอะไรนะครับเป็นพระลานหินตั้งอยู่
นะครับเป็นศูนย์กลาง ของศาสนาพุทธทั่วโลก นะเรามีการ
ตรงกลางและพระลานหินที่ใหญ่นะครับเนื้อที่ก็ 100 กว่าไร่
นำ ไปเผยแผ่เผยแพร่ นะครับ ไปยังประเทศต่างๆนะคนที่เข้าถึง
ในพระลานหินนะครับแล้วก็เป็นที่ตั้งวัด
เข้าใจ แล้วก็นำมาพัฒนาตนเองก็จะเกิดประโยชน์กับตนเองและก็นำไปสู่
ป่าภูดินสอ
การพัฒนาประเทศและก็สังคมที่สงบสุขต่อไปครับ
มีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านผู้ว่าท่าน นายอำเภอนะครับ
ในโอกาสนี้ผมก็ต้อง
และ
กราบ
ท่าน
นมัสการนะพระคุณเจ้าที่วันนี้
เทศบาลนายกเทศบาล ตำบลกำปองและผู้ใหญ่
นะท่านก็ได้มาประกอบศาสนกิจนะในการที่จะ
บ้าน และผู้ช่วย
สวดถอนนะครับ
กำนัน อบต.อบจ.ก็มานะครับวันนี้
พันธสีมานะครับเนื่องจากวัดภูดินสอแห่งนี้
และรองเจ้าวาด
ได้รับพระราชทานที่สงครามพระสีมา เราก็จะได้มีการ
วัดและ เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอจังหวัดก็มาวันนี้เยอะแยะไปหมดเลยครับ
ปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักธรรมพระพุทธศาสนา เพื่อใช้ประกอบศาสนกิจให้ถูกต้อง
หลายวัดหลายจังหวัดมารวม
นะครับต่อไปในอนาคตครับขอบคุณ
อยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะขอเชิญพวกเราทุกคนได้กล่าวสา